ละครชีวิตรัก เพื่อนรักเพื่อนร้ายตอนที่ 4 ทำไมยังไม่มาอีกนะ จีจี้เดินวนไปมา เมื่อนัดแฟนเอาไว้แล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมมาสักที พิมพ์ก็ทำอาหารเอาไว้รอท่า จัดโต๊ะอาหารซะเต็มโต๊ะ มีอะไรหรือเปล่าจีจี้ สีหน้าไม่ค่อยดีเลย เกิดอะไรขึ้นหรอ ก็พี่เขานะสิ โทรไปก็ไม่รับสาย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ป่านนี้แล้วก็ยังไม่มาเลย รถติดละมั้งเธอ เวลานี้ส่วนใหญ่คนก็เลิกงานกัน รถอาจจะติดมาก ฉันว่าแกใจเย็นๆก่อนดีกว่า ฉันกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะสิ อุ๊ย พี่เขาโทรมาแล้ว ขอตัวแป๊บนะพิมพ์ ฮัลโหลค่ะพี่ทอน ถึงไหนแล้วคะ ป่านนี้เรายังมาไม่ถึงอีก เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คือพี่ปวดท้องมากนะจ๊ะจีจี้ ปวดบิดบิดมาก บิดไปหมดทั้งตัวเลย ตายจริง ปวดท้องมากเหรอคะ แล้วกินยาหรือยัง กินแล้วจ้ะ แต่มันไม่ดีขึ้นเลย พี่กำลังขับรถมาที่ห้องฉุกเฉิน แต่พี่คงไปที่บ้านของจีจี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่ให้รู้ว่าพี่สบายดี จีจี้ก็พอใจแล้วล่ะ เดี๋ยวจีจี้จะอธิบายให้เพื่อนฟังเอง พิมพ์เขาคงเข้าใจ ฝากขอโทษเพื่อนของจีจี้ด้วยนะ มันเหตุสุดวิสัยจริงๆอะจ้ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แล้วเราค่อยนัดเจอกันใหม่นะคะ แล้วตอนเนี้ยพี่ยังปวดมากอยู่ไหม ให้จีจี้ไปหาไหมคะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก พี่มาห้องฉุกเฉิน กินยาเดี๋ยวก็หาย ก็ได้ค่ะ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ว่าไงแก เกิดอะไรขึ้นหรอ ก็พี่เขานะสิ ปวดท้องมาก กินยาไม่ดีขึ้น ตอนนี้กำลังไปที่ห้องฉุกเฉินอยู่อะ แต่เขาคงจะมาที่นี่ไม่ได้แล้วนะแก แบบนี้เอง ไม่เป็นไรหรอกแก เราก็กินกันสองคนก็ได้ นานๆทีได้ปล่อยตัวปล่อยใจกินอาหารมากมายแบบนี้ ยอมอ้วน ก็คงต้องเป็นแบบนั้น เราสองคนไม่กินแล้วใครจะกิน มา ฉลองกัน ฉลองที่เราสองคนมีแฟนพร้อมกันเลยก็ได้ สองสาวดื่มกินกันสองคนจนเต็มคราบ กินไปก็หัวเราะไป รอดตัวไปแล้วกู เกือบตายแล้วไหมล่ะมึงอะไอ้ทอน กูยังนึกภาพไม่ออกเลยว่ะ ว่าถ้ากูไปแล้วไปจ้าเอกับสองสาวนั่นที่บ้าน จะเกิดอะไรขึ้นกับกูวะ ก็บรรลัยนะสิวะ ถามได้ ก็ข้าบอกแล้วว่าทฤษฎีโลกมันกลมมันเกิดขึ้นจริงๆ โลกนี้กว้างใหญ่ ทำไมสองสาวนั่นถึงได้กลายมาเป็นเพื่อนกันได้วะ ก็อย่างที่บอกแล้วเว้ยว่าความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้เสมอโดยเฉพาะกับคนเลวๆอย่างเองอะ ไอ้เวรกูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย เออ ก็เพราะว่ากูเป็นเพื่อนมึงแหละกูถึงกล้าพูด แล้วนี่จะเอายังไงวะ สองสาวเป็นเพื่อนกัน มึงจะถอยหรือเปล่า เรื่องอะไรจะถอยวะ กูมาขนาดนี้แล้ว ยังไม่ได้แอม ขาอ่อนก็ยังไม่ได้เห็นเลยเนี่ย ก็ที่มึงจะไปภูเก็ต แถมยังชวนทั้งสองสาวไปอีก แต่เขาสองคนเป็นเพื่อนกันนะเว้ย กูว่างานนี้ยังไงความก็แตก ไปเหมือนเดิม แผนเดิมเว้ย ไม่เปลี่ยน เฮ้ยไอ้ทอน จะเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าวะ เอาน่ะ กูมีวิธีของกู ไม่ต้องห่วงหรอก ทอนยิ้มเจ้าเล่ห์ในขณะที่เพื่อนส่ายหน้า หวั่นใจว่าสักวัน ทอนจะได้ผลกรรมที่เขาทำอยู่ ทอนยิ้มเจ้าเล่ห์โทรหาพิมพ์ พิมพ์จ๊ะ วันที่ไปภูเก็ต เราเจอกันที่โน่นเลยนะ พอดีว่าผมมีบิน ถ้าผมมารับคุณมันจะเสียเวลา ผมจะนั่งเครื่องไปเจอคุณที่นั่นเลยก็แล้วกัน ได้สิคะ พิมพ์ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วล่ะค่ะ ไปถึงแล้วพิมพ์ก็เข้าพักได้เลยนะจ๊ะ ผมจองห้องพักเอาไว้แล้ว พิมพ์ก็ไปพักได้เลย โอเคค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงพิมพ์นะคะ พิมพ์ไปเองได้ค่ะ ภูเก็ตแค่นี้เอง ไม่ใช่ต่างประเทศสักหน่อย แฟนของผมนี่น่ารักที่สุดเลยจ้ะ ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะพี่พร พอดีว่าพิมพ์ฉลองกับเพื่อนสองคน กินไปซะเยอะแน่นท้อง ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ โอเคจ้า แล้วเจอกันนะ ฮัลโหลค่ะพี่ทอน จีจี้จ๊ะ พี่จะไปรับนะวันที่ไปภูเก็ตนะจ๊ะ ก็ดีอะสิคะ เนี่ยแฟนพิมพ์ก็โทรมาบอกว่าให้พิมพ์ไปเอง ถ้าอย่างนั้นจีจี้ให้พิมพ์ติดรถไปด้วยได้ไหมคะ เออ ไม่เอาได้ไหมจ๊ะ ไม่เอาได้ไหมอ่ะ จีจี้ ทำไมล่ะคะ พี่ทอนรังเกียจเพื่อนของจีจี้หรอ เปล่า แต่พี่แค่อยากจะนั่งรถชมวิว ไปกับจีจี้แค่สองคนนะจ๊ะ ไม่อยากให้มีใครมาเป็นก้างขวางคอเรา แหม พี่ทอนแล้วก็ พอไปอยู่ที่ภูเก็ต เราก็ได้อยู่กันสองคนอยู่ดีนะคะ ไม่รู้ล่ะ ก็พี่อยากอยู่กับจีจี้แค่สองคนนี่นา โอเค ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ แหม เห็นแก่ความรักของพี่ทอนนะเนี่ย จีจี้ยิ้มมีความสุข สองสาวได้จัดเตรียมข้าวของเตรียมไปทะเลกัน พิมพ์ไปถึงก่อนเพราะนั่งเครื่องไป ในขณะที่จีจี้นั่งรถไปกับแฟนอย่างหวานชื่น จีจี้มีความสุขที่สุดเลยค่ะพี่ทอน ผมก็มีความสุขมากที่ได้มากับจีจี้ ทานข้าวเสร็จแล้วเราจะไปที่ไหนต่อกันดีคะ จีจี้ไปอาบน้ำอาบท่ารอผมก่อนก็แล้วกันนะ ผมขอออกไปเยี่ยมลูกน้องแป๊บหนึ่ง ลูกน้อง เขาเป็นอะไรคะ มาเป็นถึงภูเก็ตเลยเหรอ ได้ยินมาว่าเขามาเที่ยวภูเก็ตแล้วประสบอุบัติเหตุแถวนี้นะจ๊ะ ตายจริง ถ้าอย่างนั้นให้จีจี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจีจี้จะโทรไปซื้อของเยี่ยม อย่าเลยจ้ะ เสียเวลาเปล่าๆนะ ถ้าไปเห็นคนบาดเจ็บแบบนั้น จีจี้จะเที่ยวไม่สนุกซะเปล่าๆ งั้นก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวจีจี้จะเตรียมบาร์บีคิวไว้รอนะ จ้ะ เดี๋ยวพี่จะรีบมานะ ชายหนุ่มรีบกระหืดกระหอบมาหาพิมพ์ที่ห้องพัก พี่ทอนมาแล้วล่ะคะ คิดถึงจัง พอลงเครื่องมาผมก็มาเลย ชอบห้องนี้ไหม ชอบค่ะ วิวสวยมากเลย มองเห็นทะเลชัดด้วย นี่พิมพ์สั่งอาหารมาแล้วนะคะ กินด้วยกันเลยนะ เอาสิจ๊ะ พี่กำลังหิวอยู่พอดี แม้ว่าจะอิ่มแสนอิ่ม เพราะไปกินข้าวกับจีจี้มาแล้ว แต่ทอนก็จำใจต้องยัดอาหารที่พิมพ์สั่งมาจนเกลี้ยง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาลุ้นกันตอนหน้านะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงค่ะ